ถอดรหัสความเชื่อร่างทรงกับศิลปะการผสมผสานวัฒนธรรม กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube Channel Scoop Viewfinder เพราะถ้าคุณเป็นคอภาพยนตร์แล้วก็ผมว่าเราคือพวกเดียวกันครับ <laughs> ถือเป็นทิศทางใหม่ของวงการหนังสยองขวัญในบ้านเราล่ะครับที่คุณโต้งบรรจงผู้กำกับภาพยนตร์เลือกจะทำหนังเรื่องใหม่ของแกอย่างร่างทรงออกมาในแนวทางเดียวกันกับหนังสยองขวัญระดับโลกอีกหลายๆเรื่องครับที่กำลังเข้าสู่แนวทางอะไรทำนองนี้แนวทางที่เขาเรียกกันว่า slow burn horror movies Slow burn horror movies หรือหนังสยองขวัญอุณหภูมิต่ำก็ตรงตัวแล้วครับกับการเป็นหนังสยองขวัญที่ไม่ได้เร่งอุณหภูมิเราคนดูอย่างล้นเหลือตลอดการชมแต่เป็นหนังสยองขวัญที่ไม่ได้ใช้ไวยากรณ์แบบหนังผีหนังสยองทั่วไปครับไม่ได้อาศัยลูกตกใจ ไม่ได้เน้นเทคนิคผีโผล่ และแน่นอนครับว่าไม่ได้มีการใช้ฉากผีที่มันโฉงฉาง แต่จะเน้นค่อยๆนวดคนดูไปเรื่อยๆด้วยบรรยากาศที่ไม่น่าไว้วางใจตลอดทั้งเรื่องครับ ซึ่งหลายครั้งนะครับมันเบิร์นคนดูอย่างเราๆเนี่ยไปด้วยความสยองปนกับปริศนาที่เราหาคำตอบไม่ได้และแน่นอนครับว่าหนังแนวนี้หลายทีมันก็ไม่ได้มีคำตอบให้กับเราชัดเจนเท่าไหร่ด้วยซ้ำไปครับ อย่างที่เราได้ยินนั่นแหละครับถ้าการถกเถียงเป็นสิ่งที่ผู้กำกับต้องการแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหร่างทรงสำเร็จมากเลยครับแต่นอกเหนือไปจากประเด็นเรื่องที่เราเถียงกันยังไงก็ไม่จบสักทีเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องร่างทรงเนี่ยอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจก็คือเรื่องของความเชื่อครับที่เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบหลักที่กลายเป็นบรรยากาศของหนังเรื่องร่างทรงโดยเฉพาะคนดูชาวไทยอย่างเราเราก็เห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าหนังเรื่องร่างทรงเขาพยายามจะผสมผสานความเชื่อและบรรยากาศที่หลากหลายจริงๆครับเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องที่จับต้องง่ายๆอย่างเรื่อง location ที่หลากหลาย ทั้งหมดนี้ผสมเข้ากับบรรยากาศชุมชนชาวคริสต์และเทศกาลแห่ดาวคริสต์มาสที่จังหวัดสกลนครดังนั้นผมว่าเราไม่สามารถสรุปได้แหละครับว่าเหตุการณ์ในเรื่องร่างทรงเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดใดในภาคอีสานกันแน่นั่นเท่ากับว่าคนทำหนังเขาหยิบเอาองค์ประกอบทั้งหมดเหล่านี้ครับมาสร้างเป็นจังหวัดเกิดเหตุหรือเป็นสถานที่เกิดเหตุในภาพยนตร์เรื่องร่างทรงมากกว่าจะเจาะจงว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นในจังหวัดไหนครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับสิ่งที่ยืนยันกับเราได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเจตนาของคนทำหนังเรื่องร่างทรงเนี่ยเขาไม่ได้พยายามอ้างหรือว่าพยายามอิงจังหวัดเกิดเหตุในประเทศไทยจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งก็คือเรื่องของวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงอยู่ในเรื่องครับเพราะถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าในหนังเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันจะดำเนินผ่านวัฒนธรรมอีสานเป็นหลักแต่จากรายละเอียดผมว่าถ้าตาไม่บอดก็คงจะมองเห็นแล้วครับว่าคนทำหนังเขาสร้างบริบททางวัฒนธรรมขึ้นมาใหม่ด้วยการผสมผสานรายละเอียดทางวัฒนธรรมและความเชื่อต่างๆที่หลากหลายลงไปในพื้นที่เกิดเหตุแห่งเดียวเพื่อสร้างโลกภาพยนตร์ในเรื่องร่างทรงขึ้นมาครับ
คือแรกสุดเราตัดใต้ออกไปก่อนเพราะว่าจากเขาจะเชื่อมโยงกับจีนเยอะ ซึ่งเราอาจจะเป็นแบบกินเจอะไรพวกนี้ครับเป็นร่างทรงแนวๆนั้นนะ
อ๋อ ครับผม
ซึ่งเราไม่อยากได้ visual ในหนังเราฝั่งเหนือนี่มันมีความอ่อนหวานอ่อนช้อยฮะมันจะมีคล้ายๆกับประเพณีอะไรบางอย่างของเขาฮะผีฟ้าผีแถนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืม อ่าผีฟ้าอ่าอ่าอ่าครับครับครับ
ซึ่งเขาจะมีรำมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผม
อือหือ
มอง visual ว่าดูอ่อนหวานอะไรเงี้ยแล้วเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากได้อย่างนั้นว่ะก็มันจริงๆก็น่ากลัวในแบบหนึ่งนะแต่เรามองเราพอเราไปอีสานปุ๊บเราเจอว่าโอ้โห
อืม ครับ
พิธีกรรมเขามีการใช้ไข่ไก่แล้วก็แบบบรรยากาศต่างๆนานาเราเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่กับหนังเรื่องนี้มากกว่าเราก็เลยเลือกอีสาน
เอาเฉพาะความเชื่อที่เราเห็นกันจัดจะจับต้องได้เป็นรูปธรรมนะครับว่าเรื่องร่างทรงเนี่ยเขาหยิบอะไรมาผสมกับอะไรบ้างตั้งแต่ความเชื่อเรื่องว่านพระตบะ ว่านพระตบะเป็นหนึ่งในพืชที่อยู่ในวงซิงไกเบเรซีเอนะครับหรือว่าวงขิงครับที่มีอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด สกุลหรือว่าประมาณ หนึ่งพัน ชนิดโดยนอกจากคุณสมบัติทางด้านยารวมไปถึงกลิ่นรสที่อยู่ในโทนเดียวกับขิงนะครับตามความเชื่อโบราณว่านพระตบะมีอิทธิฤทธิ์ในการขับไล่ภูตผีปีศาจครับจึงนิยมปลูกไว้ในบ้านเพื่อประโยชน์นั้นนั่นแหละครับนอกเหนือจากนั้นนะครับถ้ามีเด็กนอนผวาเพราะคิดว่ามีวิญญาณร้ายรบกวนอยู่เนี่ยพวกเขาก็จะให้พกหัวว่านที่มีหน้าตาคล้ายๆกับขิงนี่แหละครับเอาไว้กับตัวเพื่อขับไล่วิญญาณร้ายครับ ตามมาด้วยเรื่องของพิธีการรับขันครับ
มึงพาลูกมารับขันโมส่วงสิได้จังได
ขึ้นชื่อว่าหนังเรื่องร่างทรงเนี่ยดังนั้นเรื่องการรับขันเป็นประเด็นหลักของเรื่องแหละครับพิธีรับขันพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือพิธีฝากตัวเป็นศิษย์นั่นแหละครับโดยตามความเชื่อเมื่อเราถวายหรือว่ารับขันจากใครเนี่ยก็เท่ากับว่าเข้าพิธีเพื่อถวายชีวิตให้กับคนคนนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับซึ่งความเชื่อเรื่องการรับขันก็ถูกเชื่อมโยงเข้ากับเรื่องผีเรื่องวิญญาณหรือว่าเรื่องร่างทรงครับตามความเชื่อว่าถ้าคนคนนั้นมีองค์หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการร่างกายอยู่แล้วก็จะต้องมีการรับขันเพื่อยินยอมมอบกายให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นมาอาศัยใช้ร่างกายของคนคนนั้นเพื่อมาใช้เป็นสื่อครับ ซึ่งจากประเด็นนี้นี่แหละครับนำมาต่อที่เรื่องของการรับขันมั่วซั่วครับเพราะนั่นเท่ากับว่าเป็นการยินยอมมอบกายถวายชีวิตให้กับอะไรบางอย่างอนุญาตให้มันเข้ามาใช้ร่างกายเราได้ครับ
จะว่าแปลกก็แปลกเหมือนเป็นคนละคนเลยอะ ออกไป
อันนี้เป็นเหมือนเทศกาลรถแห่ที่เราเห็นในเรื่องครับเขาเรียกว่าเทศกาลแห่ดาวครับ เทศกาลแห่ดาวเนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนครับมันคือพิธีฉลองเทศกาลคริสต์มาสของชุมชนชาวคริสต์ในภาคอีสานหลายๆจังหวัดครับณปัจจุบันเนี่ยเกิดขึ้นหลายๆที่นะครับทั้งนครพนมยโสธรมุกดาหารรวมไปถึงสกลนครครับโดยการจัดขบวนรถแห่ดาวเนี่ยเริ่มต้นครั้งแรกไม่ใช่ในประเทศนะครับครั้งแรกในโลกที่อำเภอท่าแร่จังหวัดสกลนครครับชุมชนชาวคาทอลิกที่เก่าแก่นานกว่าหนึ่งร้อยปีครับและเป็นหมู่บ้านที่มีประชากรนับถือศาสนาคริสต์มากที่สุดในประเทศไทยโดยขบวนแห่ดาวท่าแร่ถือเป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่เป็นเอกลักษณ์มากๆของจังหวัดสกลนครครับ นอกเหนือจากความเชื่อรวมทั้งพิธีที่พูดมาในตอนต้นแล้วนะครับในหนังเรื่องร่างทรงเนี่ยเรายังเห็นความเชื่อจากมุมต่างๆหลากหลายมากๆครับรวมอยู่ในหนังเรื่องเดียวกันทั้งภาพที่ชาวบ้านแขวนเสื้อแดงตามความเชื่อเรื่องผีแม่ไม้เอาตัวผู้ชายในบ้านไปที่ปัจจุบันลามมาถึงการโควิด สิบเก้า ชาวบ้านเขาก็แขวนเสื้อแดงหน้าบ้านกันครับ ภาพพิธีที่ต้องใช้ไข่ไก่ในการประกอบพิธีก็เป็นความเชื่อพิธีเรียกดอกลากไข่หรือพิธีลากไข่เพื่อถอนคุณไสยซึ่งเป็นความเชื่อพิธีของทางเขมรครับ การปักธูปกลับหัวก็เป็นความเชื่อที่แปลความหมายได้หลายๆทางครับไม่ว่าจะเป็นการเรียกวิญญาณที่ไร้ชื่อมากินของเซ่นไหว้เรียกศพผู้เสียชีวิตให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาการแสดงออกถึงการไม่ยอมรับคำตัดสินหรือแม้กระทั่งการไม่อโหสิกรรมให้กับดวงวิญญาณผู้ตายครับ หรือภาพพิธีการอาบน้ำว่านของสองตัวละครหลักในเรื่องอย่างป้านิ่มและสันติครับที่เข้าร่วมพิธีก็เป็นพิธีที่ผมว่าหลายคนเคยเห็นครับว่ามันโด่งดังมาจากวัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงพิธีโบราณที่เรียกชื่อเต็มๆว่าพิธีแช่ว่านอาบยาที่เชื่อว่าผู้ผ่านพิธีดังกล่าวจะหนังเหนียวคงกระพันชาตรีครับ รวมทั้งฉากที่เราเห็นตัวละครจูงควายขึ้นไปประกอบพิธีความเชื่อที่มีการใช้ควายเป็นเครื่องเซ่นไหว้ประกอบพิธีดูแล้วสิ่งที่ใกล้เคียงกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องร่างทรงก็น่าจะเป็นพิธีเลี้ยงดงไหว้ผีปู่แสะย่าแสะพิธีที่จัดขึ้นเป็นประจำที่ดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ครับสืบทอดกันมากว่าสองร้อยปีนะครับตามพิธีเนี่ยเราจะได้เห็นคนทรงเชิญวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเข้าร่างกินของเซ่นกินเนื้อควายกินเลือดควายสดๆครับเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขฝนตกต้องตามฤดูกาลซึ่งเราก็เห็นแล้วครับว่าฉากที่ตัวละครสันติประกอบพิธีในเรื่องร่างทรงที่เจ้าตัวขึ้นไปขี่ควายแล้วยกหัวควายที่เป็นเครื่องเซ่นขึ้นมาเนี่ยแน่นอนครับมันเป็นภาพที่เขาน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากพิธีเลี้ยงดงที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างแน่นอนครับ นี่แหละครับส่วนหนึ่งของพิธีกรรมและความเชื่อต่างๆในหนังเรื่องร่างทรงครับที่พวกเขาจับมารวมทั้งความเชื่อท้องถิ่นที่เอามาประกอบการเล่าเรื่องเทศกาลของชุมชนชาวคริสต์ที่เต็มไปด้วยความเป็นไทยรวมถึงรายละเอียดของพิธีกรรมต่างๆที่เราก็เห็นครับว่าผู้กำกับเขาหยิบมาใช้โดยพวกเขาตั้งใจจะไม่ได้ใช้รายละเอียดของความเชื่อเหล่านั้นครับซึ่งเหล่านี้ก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจแหละครับในการสร้างโลกภาพยนตร์ขึ้นมาในหนังเรื่องร่างทรงครับกับการผสมผสานวัฒนธรรมอันหลากหลายในโลกใบเดียวและกลายเป็นโลกที่มีหน้าตาเหมือนเราจะรู้จักแต่สุดท้ายแล้วมันกลับเต็มไปด้วยเรื่องที่เราไม่รู้จักและไม่เข้าใจนั่นเองครับ <laughs>